อันนี้ไม่รู้กี่ปีพี่อันนี้ของปงอ่ะปง
ปงประมาณไอ้ต้นนี้ประมาณกับสามสิบปี
สามสิบปีเหรอพี่
ลงด้วย
เอ๊ะข้างบนมันเป็นอะไรพี่เนี่ยไอไอตรงเนี้ย
อันนี้ลูกมันลูกมัน
ลูกมันเหรอพี่
ครับ
กินกินได้ไหมพี่ไม่รู้
ไม่ได้ฮะไอ้
ไม่ได้
นี่ตัวเมียตัวเมีย
อ๋อตัวเมียครับพี่
อันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวผู้
อ๋อต้นนู้นเนี่ยพี่
อ่า
อย่างอย่างต้นต้นใหญ่ต้นนี้พี่ขายราคาประมาณไหนครับเนี่ย
ถ้าขายอยู่ประมาณต้นนี้ประมาณหมื่นแปด
หนึ่งหมื่นแปดพันบาท กับอายุเท่าไหร่นะสามสิบปีเลยเหรอ จากเขาชะเมาใช่ไหมพี่
ครับครับ
เอ๊ะมันมันคนละแบบกับโปรงญี่ปุ่นเหรอพี่เนาะ
คน
คนละคนละคนละอย่างกันเลยอ่ะใบก็คนละอย่างกันเลยเนาะอืม
ใบจะสั้น
อืมอืม
ใบจะสั้น
แต่รู้สึกว่าก้านก้านมันแข็งแข็งดีเนาะเออก้านมันแข็งแข็งดีนะพี่
ครับ
อืมต้นนี้ตัวผู้
ตัวผู้ไม่มีไข่
ก็จะมีเกสรอะไรอย่างงี้ข้างบนนี่เหรอพี่เป็นดอกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอ่อ จะมีดอกพวกนี้
อ๋อครับนี่คือตัวผู้ตะกี้ตัวเมีย แต่ลายผิวมันสวยดีเนาะ ลายผิวมันเป็นชั้นๆสวยอ๋อนี่คือเราตัดไปใช่ไหมพี่
โยกแตกเป็นชั้นเนี่ยเป็นปล่องเป็นปล่อง
ใช่ มันเป็นของมันเอง
อืม ยังไงพี่ต้นนี้ขายประมาณไหนครับเนี่ย
อันนี้หมื่นห้า
หมื่นห้า ตัวผู้ ตัวเอ่อต้นต้นเล็กกว่าหน่อยหนึ่งใช่ไหมพี่
ไม่อ่ะต้นผู้ตัวนี้ไม่มีไข่
ครับกว่าต้นเล็กกว่ากว่าตัวเมียนิดนึงนะ
ใช่
แต่แต่ใบใบทรงมันสวยนะมันกับไอ้พวกหางนกยูงเหมือนกันเนาะที่มันลำแพนเหมือนกันนะพี่เนาะ
ใช่
แล้วแต่
<laughs>
ไซส์กี่ปีกี่ปี
ครับอย่างอย่างต้นนี้กี่ปีพี่
ก็
พอกันเนาะ ยี่สิบสามสิบอะไรเงี้ยเนาะพี่สุทัศน์ใช่ไหมพี่
ครับผม
ศูนย์เก้าสองสามสามห้าสาม
สอง
สองหกสี่ห้าใช่ไหมพี่เขาชะเมาใช่ไหมพี่โครงการอะไรเอ่ยโครงการ
ครับ โครงการเก้า
ของเก้าเหมือนกันนะพี่
โครงการเก้าซอยสิบแปด
ซอยสิบแปด อันนี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยไหมพี่
เบอร์ไลน์ด้วยครับ
เออ ก็สนใจมาขอรูปกันได้นะพี่นะ
ได้
ได้ขอบคุณนะพี่ขอบคุณครับ